อะไรนะไบร์ท
หนูเริ่มกลัวแล้วอ่ะ หนูเริ่มกลัวแล้วอ่ะ ผมก็กลัวเหมือนกัน ผมอยากกลับบ้านแล้วอ่ะพี่เกด
เฮ้ยทุกคนมานี่เร็วเรามาเจอขวดน้ำที่เดิมอะ
เฮ้ย
เรามาเดินวนแน่ๆเลยอะ
เออเดินวนสิบรอบแล้วเนี่ย
ฝุ่นแล้วเนี่ย
ทำไงดีอะไบร์ท
ก้นฝุ่นแล้ว
เรากลับบ้านไม่ได้กันแล้วว่ะ อ้าวนะครับรวมสามจัตุรัสหนึ่ง สองสาม ไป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 
คือมันตีโค้งแบบโอ้ เฮ้ย หัวหน้าครับหัวหน้า
มีอะไรอ่ะ
ผมว่าเล่นสเก็ตบอร์ดเบื่อแล้วไปหาความท้าทายใหม่ดีไหมครับผมอยากไป เที่ยวป่า ไปหาความท้าทายใหม่
แต่ว่ามันอันตรายนะเผื่อเราแบบเดินแบบเพลินๆแล้วเราก็ลืมลูกน้องอ่ะมันอันตรายและอีกอย่างนี่ก็ดึกมากแล้วด้วย
ข้าว่ามันน่าสนใจดีนะได้ความท้าทายด้วยไปไหม
ขอคิดแป๊บนึงนะอืมถ้าสองจัตุรัสเทพบอกว่าไปงั้นเราก็ไปทั้งสามจัตุรัสเทพเลยเนี่ยไปแต่ว่าเรามีกันอยู่แค่สามคนอ่ะมันไปไม่สนุกอ่ะเราไปชวนคนอื่นด้วยดีกว่าเอาไหม โอเคป่ะป่ะ ตอบเราไปชวนเอ่อเอ่อกล้องวงจรปิดกันก่อน กล้องวงจรปิด น้องบิงน้องไม้ แล้วก็จูเนียร์ไปเที่ยวไปเที่ยวป่ากันไหม ทุกคนก่อนที่จะไปเข้าป่าต้องเตรียมน้ำกันก่อนนะเผื่อเราหิวน้ำ
ไปแล้วเตรียมน้ำเร็วเด็ก
แต่น้ำผมหมดครับ
เตรียมครับ
ๆมีน้ำไหมครับ
มีครับ
พี่เบสครับ
น้ำหมดเลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราไปด้วยกันแล้วก็แบ่งกันกินนะนี่นี่หัวหน้าของไบร์ทมีน้ำเต็มขวดเลย
โอเคงั้นเราไปเดินป่ากัน
ว่าเราจะกลับป่าแล้วเราเข้าป่า
เฮ้ยในป่ามีกระรอกด้วยเห็นไหมแล้วก็มีกิ้งก่าด้วยอ่ะทุกคนเห็นปะ มานะให้เด็กๆอยู่ข้างหน้าให้เด็กๆอยู่ตรงกลาง
โอ้โหป่าดงดิบ ป่าดงดิบไม่เห็นอะไรเลยอะโหเห็นบ้านเมืองด้วยอะ
เร็วๆเข้ามาเร็วทุกคน
ป่าดงดิบ
หนูกลัวเริ่มกลัวแล้วว่า
อะไรนะไบร์ท
หนูเริ่มกลัวแล้วอ่ะ หนูเริ่มกลัวแล้วอ่ะ ผมก็กลัวเหมือนกัน ผมอยากกลับบ้านแล้วอ่ะพี่เกด
เราไปกันต่อเถอะ เด็กๆไม่ต้องกลัวหรอก นี่นู่นนู่นตรงนู้นมีสนามหญ้าให้เราเล่นด้วย
ไปโอเคไปก็ไปไปเด็กๆไป
เอาลูกบอลลงกระเบียงมันตรงนี้ลงกระเบียงข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลวง
เฮ้ย เบส
ไอ้เด็กอืม
ไปขอหน่อย
เราก็มานั่งนิ่งๆกันแล้วอ่ะงั้นเรามาโยนขวดเล่นกันไหม
ไปต้องขอถุงมือก่อน
มาอย่างเงี้ยอย่าง
ได้แล้วไปต้องขอมือก่อนอ่ะ
ริยัตริยัตริยัตโยนขวดเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยริยัตทำได้
ผมว่าอันนี้มันทำไม่ได้มันต้องโยนบนสเก็ตบอร์ด
ไปตาจูเนียร์
เหรอพี่เบสครับ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
บางบางครั้งผมก็ทำได้ครับได้แล้ว
อ่ะบายลองสิบาย
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
คือมันอยู่ที่แรงของเราแล้วก็แรงโน้ม
ไม้
อุ้ยทุกคนนี่มันก็เริ่มดึกแล้วนะเรารีบกลับกันเถอะอ่ะ
เอายังเล่นอยู่ยังเล่นสนุกอยู่เลยอ่ะไม่ใช่หรอเบสเบสอยู่ในป่าสนุกจะตายเนาะ
เนี่ยมันเริ่มมืดแล้ว
นี่เรามีไฟ
มันน่ากลัวรีบกลับเถอะ
เรามีไฟ ทุกคน
กลับก็ได้
ทุกคนกลับกันกลับ
กลับก็ได้
เอฟซีถือขวดน้ำกลับด้วยสีส้มอ่ะ
ข้านำกลับเองข้าข้าเคยเข้าป่าแล้วข้านำกลับเอง
อ่ะเฮ้ยทุกคนเราทำสัญลักษณ์กันไว้แล้วแบบนี้นะคะทุกคนนี่เราทำสัญลักษณ์กันไว้ ไปแล้วทุกคนกลับกัน เฮ้ยทุกคนมานี่เร็วเรามาเจอขวดน้ำที่เดิมอ่ะ เรามาเดินวนแน่ๆเลยอ่ะ
เออเดินวนสิบรอบแล้วเนี่ย
เป็นลมแป๊บ
ปั๊มหัวใจแล้วเอ้ยปั๊มหัวใจ
ทำไงดีอะ
เดี๋ยว ฝุ่นแล้วเนี่ย
ทำไงดีอะไบร์ท
ฝุ่นฝุ่นแล้ว
เรากลับบ้านไม่ได้กันแล้วว่า เราหลงป่าแล้วว่า
เราต้องใช้คาถา
จริงเปล่า
จริง เราต้องท่องพร้อมกันหนึ่งอ่ะทุกคนพนมมือหนึ่งสองสามอาปาเทียอาปาเทเทนาอาปาเทียอาปาเทเทเท
เย้
ว้า
เดี๋ยว
วมาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาอยู่ที่นี่มันที่ไหนอ่ะ เออเออ
รู้แล้วที่บ้านอาแบงค์ไงและอีกอย่างเด็กๆก็หิวกันแล้วอ่ะแล้วเราจะกินอะไรดีอ่ะ
นั่นไง นั่นไงของกิน
นั่นไง
โอ้ มัดเมลโล่
อุ้ย
อาจารย์
มีมัดเมลโล่เหรอ
แล้วก็มีเอ่อนูเทลล่า
ใช่ นูเทลล่า
มีนูเทลล่าด้วย
เวลามามันโล่
อุ้ย เรื่องงั้นเราทำมัดเมลโล่จุ่มช็อกโกแลตนูเทลล่ากันไหม ก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนที่เราจะกินเราล้างมือเจลแอลกอฮอล์กันก่อน
เราไปจับอะไรมามันก็ไม่รู้
ใช่
อันนี้ทิ้งไปเลย
แล้วล้างมือทุกคนนะใครอยากกินต้องล้างมือถ้าใครไม่ล้างมืออดกิน
กินด้วย กินไม่ธรรมดาแล้วสิ่งนั้นคืออะไร
นี่เราแกะนูเทลล่าแล้วขั้นตอนต่อไปตักนูเทลล่าหยอดไปในขนมครก
ก่อน
ปาดลงไปเลยเทลงไปเลยเออ
โอ้ย อุ่นละแล้วโอ้ my
นั่นแหละ
น่ากินอะไรอ่ะทอดยังไง
หยอดสัก เอาสักห้าหลุมพอก็ได้เกสใส่แบบนี้แหละถูกต้อง เอาห้าหลุม
ขอยอดมั่ง
เอาหลุมห่างๆกันก็ได้
คือมันเป็นอะไร
โอเคขั้นตอนต่อไป
แกะ
แกะมัดเมลโล่แบ่งกันเลยครับคนละคำสองคำคนละชิ้นสองชิ้น
ของ
ครับกัน
แบ่งกันเลยแบ่งกันเลย
ขอช็อกโกแลตขอช็อกโกแลต แกะเลยใช่ปะ
แกะเลยครับ แกะเลย ตอนนี้นะครับ เราทำช็อกโกแลตอยู่ในขนมครกตรงนี้ ตอนนี้รอให้ช็อกโกแลตละลายอีกนิดนึง พอช็อกโกแลตเริ่มละลายเนี่ย เราก็เอามัดเมลโล่ที่เราถือจุ่มแล้วก็กินได้
อุ้ยมันละลาย
หุย หุย
ไหนขอลองกินหน่อย
เอฟซีเริ่มจุ่มแล้ว ระวังหยดนะ จุ่มนี่
อุ้ยมันเริ่มร้อนแล้วนะ
เริ่มร้อนแล้ว
อุ้ยเริ่มแล้ว
อืม
นี่
อร่อยมาก
อุ้ยนิ้ว
โห
อืมอร่อย
พอจุ่มช็อกโกแลตนูเทลล่าแล้วมันเพิ่มความอร่อยเลยใช่ไหมพี่เกต
อร่อยมากเลย
ร้อนจังเลย
โหจุ่มกันใหญ่เลยอะ แต่ว่าเด็กๆต้องระวังเตานะ เตามันร้อนเวลาจุ่มมาต้องระวัง
ดูแล้ว ดูแล้วไปทำอะไร
โอเค อร่อยกันไหม
อร่อยครับ
เราได้กลับบ้านกันแล้ว คลิปเนี้ยเราก็รู้ว่าเวลาเราไปเดินป่าเนี่ย เรายังเป็นเด็กอยู่ เราไม่ควรไปเล่นในป่า
รู้สึก
โอเคไหมน้องพี่เกต แล้วก็ถ้าเราจะกินอะไรเนี่ย เราก็ต้องล้างมือให้สะอาด
มันหมดแล้ว
ใช่ อร่อยไหมครับไบร์ท
ไอ้ยอดคิดไอเดียดีว่ะไอเดียดีไอเดียดี
อร่อย อร่อยไหมครับ เอฟซีอร่อยอร่อยไหมครับ
อร่อย มีติดนิ้วเลย
อร่อย
จูเนียร์ อร่อย เยี่ยมมาก
สุดยอดเลย
สุดยอด
อร่อยมาก
เฮ้ยช็อกโกแลตเลือดด้วยพี่แบงค์
เยี่ยมเยี่ยมอืม
อืม
ต้องเป่าก่อน
ช็อกโกแลตมันผุดๆขึ้นมา
มันเป็นฟองน้ำ
โอ้หมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและปลาโรดี้ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
พี่เกตเอ้ย พี่ริยัตมีเพลงอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
พี่ไบร์ทมีเพลงอะไรไหม
ฉันเอานิ้วมือไปแหย่พัดลมเออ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 จะพัดกลมๆกับบานิ้วมือ
แต่แยะแอะแยะ มันเริ่มมีกลิ่น
เออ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 
เออมันเริ่มมีกลิ่นไม่ไหม้
สาดกระจายสาดกระจายเออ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 จะลองไว้ไว้อุ้ยเจ็บ
มันเริ่มมีกลิ่นไหม้อะพี่แบงค์
อืม มันไม่เพราะว่าเราเอามัดเมลโล่ไปวางเนี่ยแหละ
ลองตายกิน
โอเคครับ
ยัง
สำหรับคลิปนี้ช่องบิงไบค์ก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบค์ด้วยนะ บ๊ายบาย
กดไลค์ด้วย
บาย